สวัสดีครับนักเรียน บทต่อไปนี้เป็นบทเรื่องของปฏิกิริยาเคมี ปฏิกิริยาเคมีสำหรับ นักเรียนที่ไม่เน้นวิทยาศาสตร์นะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่จะต้องให้รู้ในเบื้องต้นว่า อะไรบ้างที่เกิดเป็นปฏิกิริยาเคมีได้ มีสิ่งที่น่าสนใจและ ออกข้อสอบ โอเน็ต ทุกครั้ง ที่มีการสอบ โอเน็ต นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาดูเนื้อหาโดยสรุปว่ามันมีลักษณะยังไงแตกต่างจาก ที่เน้นวิทยาศาสตร์อย่างไรบ้างนะครับ เรามาดูกัน เอาล่ะครับ เรามาดูหัวข้อซะก่อนว่าปฏิกิริยาเคมีของเราเนี่ย มีหัวข้ออะไรบ้าง อันดับแรกก็คือการเกิดปฏิกิริยาเคมี การเปลี่ยนแปลงอย่างไรจึงจะเรียกว่ามันเกิดปฏิกิริยาเคมี สมการเคมี นะฮะ สิ่งที่ประเด็นสำคัญที่สุดของในเรื่องของปฏิกิริยาเคมีคือสมการเคมี เพราะมันเปรียบเหมือนภาษาทางเคมี นะ เราอาจจะต้องรู้ คร่าวๆเบื้องต้นว่าสมการเคมีนั้นเขียนกันอย่างไรนะครับ นักเรียนอาจจะหาความชำนาญในการเขียนเพิ่มมากขึ้น นะ แต่ไม่ต้องมากเหมือนกับพวกที่เน้นวิทยาศาสตร์นะครับ พอให้รู้คร่าวๆว่า มันใช้อย่างไรแปลความหมายได้อย่างไรบ้างนะครับ อันต่อไปก็คือ เราต้องมาดูว่ามันมีปฏิกิริยาเคมีในชีวิตประจำวันอะไรบ้าง ปฏิกิริยาเคมีในชีวิตประจำวันเนี่ย เราจะต้องรู้จัก นะ เราจะต้องสนใจ เพราะถึงแม้เราไม่ได้เรียนวิทย์ แต่เราก็จะเจอสิ่งเหล่านี้อยู่ทุกวี่ทุกวันนะครับ สิ่งที่ต่อไปก็คือผลกระทบ ว่าปฏิกิริยาเคมีอะไรที่เป็นผลกระทบ เพราะ แม้ว่าเราจะ ไม่ได้เรียนวิทย์โดยตรง แต่ผลกระทบจากปฏิกิริยาเคมีเนี่ยมีอย่างแน่นอน เช่นมลภาวะต่างๆ เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาเคมีทั้งนั้น แล้วก็สารเคมีในชีวิตประจำวัน ที่แตกต่างจากของ เน้นวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็อัตราการเกิด อัตราการเกิดนี้ก็จะเป็นการ ให้นักเรียนรู้ในเรื่องของอัตราส่วน ว่าอัตราส่วน ปริมาณสารต่อเวลามันก็คือปฏิกิริยาอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราหาได้อย่างไร เราบวกเลขลบเลขได้ก็ไม่มีปัญหาว่ามันจะ หาไม่ได้นะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มแต่ละหัวข้อกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เอาละ เรามาดูนิดก่อนนะครับ สำหรับ แก้วน้ำแก้วนี้ประกอบไปด้วย ก้อนน้ำแข็งและน้ำก้อนน้ำแข็งและน้ำมันอยู่ปนกันแต่น้ำแข็งพอนานไปนานไปมันก็จะขนาดเล็กลงเล็กลงนั่นแสดงว่าเปลี่ยนสถานะ น้ำแข็งกับน้ำที่เป็นของเหลวก็ยังคงมีอองค์ประกอบเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นแค่เป็นการเปลี่ยนสถานะไม่ใช่ปฏิกิริยาเคมี อย่างที่เราเอาอะไรครับสารมาใส่แล้วก็เอาน้ำมาเติมอะไรมาเติมแล้วก็คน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 ให้มันเข้ากันอย่างนี้ก็เป็นเรื่องของการละลายนั่นเอง แต่ตัวนี้สิครับที่น่าสนใจ มีประกายไฟมีแสงวูบวาบออกมาอย่างนี้เดิมสารที่มีอยู่นั้นมันไม่ได้มีแสงวูบวาบแต่นี่มีแสงวูบวาบมีไฟพ่นออกมาอย่างนี้แหละที่เราเรียกว่าเกิดปฏิกิริยาเคมี เพราะนั้นเราก็จะต้องมาดูว่าการเปลี่ยนแปลงใดๆในรอบตัวเราเนี่ยอันไหนเกิดปฏิกิริยาเคมีบ้างอันไหนเป็นการเปลี่ยนแค่สถานะอันไหนเป็นแค่การละลายแต่เราจะต้องเน้นในเรื่องการดูว่ามันเกิดปฏิกิริยาเคมีหรือไม่ เอาละครับ เรามาดูนะครับ สิ่งที่เราจะสังเกตในการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยครับ อย่างกาอย่าง เตาที่เราติดนะในแก๊สหุงต้มเนี่ยเห็นไหมฮะเดิมเนี่ยถ้าไม่มีประกายไฟขึ้นไปไปช่วยติดแล้ว ก็ไม่มีแสงสว่างไม่มีความร้อนแต่อันนี้มีแสงสว่างมีอะไรครับความร้อนขึ้น เราเรียกลักษณะการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม นะฮะอันนี้ติดไฟแต่พอสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ติดไฟเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงนั้นเปลี่ยนแปลงจากเดิมโดยสิ้นเชิงเพราะนั้น อันนี้เป็นปฏิกิริยาเคมีที่เราเรียกว่าการเผาไหม้ของแก๊สหุงต้มนะครับ ต่อไป อันนี้เราเอาลวดแมกนีเซียมใส่ลงไปในสารละลายกรดเกลือ พอใส่ไปปั๊บเห็นไหมฮะมีฟองก๊าซเกิดขึ้น เดิมเป็นของเหลวใสเป็นอ่านี่เป็นโลหะ แมกนีเซียม มันก็ไม่มีแก๊สไม่มีอะไรแต่ผสมกันแล้วมีแก๊สเกิดขึ้นนี่ก็แสดงว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลง ไปจากเดิม เราไม่ได้ให้ความร้อนเลย มันจะเป็นแก๊ส เลยไม่ได้ แต่นี่ผสมกันแล้วมันเกิดแก๊สอย่างนี้มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะฮะ อ่าอันนี้เป็นในลักษณะของการเกิดแก๊สเมื่อเอาโลหะเพราะฉะนั้นโลหะกับกรด ผสมกันเมื่อไหร่มันจะได้แก๊สไฮโดรเจนนะครับอันนี้ เอาละครับ เรามาดูอ่าเราเทของเหลว อันนี้ก็เป็นของเหลวใสแต่ไปแล้วมันมีตะกอนสีเหลืองเกิดขึ้น นี่ก็แสดงว่าเดิมเป็นของเหลวใสใช่ไหมครับ แล้วผสมกันแล้วมีตะกอนสีเหลืองขึ้นนั่นแสดงว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง เดิมสารแป้งมีแต่สารละลายน้ำได้ แต่อันนี้ได้สารที่มาละลายน้ำแถมมีสีอีกนะครับนั่นเป็นตัวที่เราจะใช้ในการ พิจารณาหรือบ่งบอกว่าอ้อเรามีตะกอนนะเป็นตัวที่สังเกต ตอนนี้เมื่อมันเกิดปฏิกิริยาเคมีแล้ว ตะกี้เรามีการผสมสารไปการเอาสารเข้ามาใส่ซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นในปฏิกิริยาเคมีเราก็ต้องรู้จักว่า สาร สารที่เรานำผสมกันเรียกว่าอะไร สารที่เกิดขึ้นเรียกว่าอะไรเพราะฉะนั้น เราก็มาดูอย่างง่ายๆว่าถ้า สารตั้งต้น คือสารที่เข้าร่วมในการทำปฏิกิริยา อย่างเช่นเมื่อกี้ มีแก๊สหุงต้มมีออกซิเจนในอากาศ แล้วเราจุดประกายไฟไปปั๊บมันเกิดการ เผาไหม้กันนะฮะมันแก๊สหุงต้มและออกซิเจนในอากาศเป็นสารตั้งต้น นะครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นเราได้แก๊สเกิดเกิดขึ้นแล้วก็ไอน้ำ สารก็คือเราจะเรียกสารที่เกิดขึ้นว่าสารผลิตภัณฑ์สารที่เกิดจากสารตั้งต้นเราก็จะเรียกว่าเป็นสารผลิตภัณฑ์ เพราะนั้นในปฏิกิริยาเคมี ทุกปฏิกิริยาต้องมีสารอยู่สองพวกเสมอ นะพวกหนึ่งคือสารที่เข้าร่วม เราเรียกว่าสารตั้งต้น สารที่เกิดขึ้นเราเรียกว่าสารผลิตภัณฑ์ นะสารตั้งต้นสารผลิตภัณฑ์นะครับ เอาละครับ อย่างเช่นอ่าตะกี้ที่เราเป็นตัวอย่างนะครับ แก๊สหุงต้มออกซิเจนในอากาศเพราะฉะนั้น สารตั้งต้นของเราก็ต้องเป็น แก๊สโพรเพนกับออกซิเจนอันนี้สูตรเคมีนักเรียนจำเป็นอย่างยิ่งเพราะในบทที่แล้วเรื่องของธาตุและสารประกอบเราก็ต้องรู้จัก สารและสูตรเคมีของสารนะครับเพราะเราจะไปเขียนชื่อเต็มๆทุกครั้งมันชักช้าและยุ่งยากเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้สูตรเคมีอันนี้เป็นโพรเพน ซี สาม โพรเพน โอ ห้อยสอง ออกซิเจน เอาละครับเราดู สารผลิตภัณฑ์บ้าง นะเราจำแนกว่าไอ้ตัวเนี้ยมีสารผลิตภัณฑ์อะไรมีคาร์บอนไดออกไซด์มีน้ำเกิดขึ้นเพราะนั้นคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำคือสารผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการเผาไหม้ ดังนั้น สารในปฏิกิริยาจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องรู้จัก ว่าสารใดเป็นสารตั้งต้น สารใดเป็นสารผลิตภัณฑ์เพราะเราจะต้องนำเอาไปใช้ ในการเขียนสมการเคมีมัน รู้จักสารรู้สูตรเคมีของสารเป็นสิ่งจำเป็น แต่ไม่จำเป็นจะต้องไปจำได้ทั้งหมดทุกตัวแล้วครับเอาแค่ สารที่เราพบบ่อยเจอบ่อยอย่างเช่นโพรเพนบิวเทนนั่นเป็นอะไรครับสารที่เราจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ต่อไป อ่ะอย่างเช่นเมื่อกี้เราเอาแมกนีเซียมใส่ลงไปในสารละลายกรดแล้วมีฟองก๊าซเกิดขึ้นใช่ไหม ตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าเรามีลวดแมกนีเซียม เรามีสารละลายกรดเกลือ นั้น ลวดแมกนีเซียม กับสารละลายกรดเกลือเรานำมาผสมกันแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือเกิดปฏิกิริยา